สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัย อังคารที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเรา เพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก่อนนะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังอ่อนลงอยู่นะครับลักษณะแบบนี้จึงยังคงทำให้มีฝนน้อยต่อทั้งประเทศไทยและสปป.ลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมครับแต่ถ้าใครอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกครับท่านยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับช่วงเวลาจับตาว่าฝนในหลาย ๆ พื้นที่จะเข้ารอบกลับมาตกเพิ่มเมื่อไหร่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารออีกวัน สอง วันครับคือตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมเป็นต้นไปฝนจะมีโอกาสกลับมาตกเพิ่มขึ้นอีกครั้งแต่ก็ยังพบว่าฝนก็ยังคงไม่กลับมาเติมให้มากเท่าที่ควรนะครับการอยู่ในแนวโน้มใหญ่ของการมีฝนน้อยและฝนทิ้งช่วงในบางพื้นที่นั้นจึงยังมีต่อไปขอให้ระวังกันไว้ด้วยครับสำหรับเรื่องของคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าก็ยังมีกำลังอ่อนอยู่นะครับอย่างต่อเนื่องโดยอันดามันและอ่าวไทยนั้นจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมอังคารที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้านะครับฝนทั่วไทยและสปป.ลาวที่ว่ามีน้อยนั้นก็คือจะอยู่ในเกณฑ์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับยกเว้นตามด้านรับลมมรสุมในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันของไทยที่ฝนจะมีเกณฑ์อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และก็อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้อยู่นะครับ แบบนี้ก็ต้องระวังเรื่องของความร้อนตอนกลางวันที่อาจจะเจอสูงสุดที่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสตามภาคเหนือและอีสานได้อยู่นะครับไงก็พกร่มก่อนออกจากบ้านนะครับกันได้ทั้งแดดและความร้อนรวมถึงตอนเย็นๆค่ำๆบางที่ก็อาจจะยังมีฝนครับจะได้ใช้ร่มเพื่อเตรียมไปการใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งกันฝนแบบเล็กน้อยกวนใจและก็ความร้อนด้วยครับ ทำให้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลานี้ยังฉลุยได้ต่ออีกวัน สอง วันนะครับโดยเฉพาะช่วงเช้าที่มีโอกาสมีฝนน้อยแต่ตกบ่ายถึงเย็นก็ต้องระวังเรื่องฝนจะกลับมาในบางพื้นที่ได้อยู่ครับส่วนเรื่องของพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องฝนทิ้งช่วงประจำสัปดาห์ก็คือพื้นที่ต่อไปนี้ครับก็คือในบริเวณลำปางเพชรบูรณ์ชัยภูมิพิษณุโลกขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์กาญจนบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีราชบุรีเพชรบุรีชลบุรีและระยองนะครับหาทางบริหารจัดการน้ำรับมือกับการเจอกับความเสี่ยงฝนทิ้งช่วงนะครับที่อาจจะหนักหนาสาการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมิฉะนั้นผลผลิตของท่านจะมีปัญหาได้ครับ แนะนำนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรช่วงฝนน้อยหลายพื้นที่แบบนี้ชาวเหนืออีสานครับให้หาทางหาน้ำมาใช้ในช่วงที่ฝนน้อยครับเกษตรกรชาวภาคกลางให้ระวังการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนในพืชไร่ไม้ดอกไม้ผลและก็พืชผักนะครับพี่น้องเกษตรกรภาคตะวันออกให้ระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราสำหรับเกษตรกรภาคใต้ใครที่เจอฝนเยอะมาก่อนหน้านี้ให้ระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเช่นกันนะครับส่วนใครมีฝนตกแบบตกสลับหยุดก็ให้ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ สามร้อยหกสิบองศา Go Green สวัสดีครับ